อ่าตรงนี้เป็นร้านใหม่นะฮะ ก็คือว่าสำนักงานใหม่เนาะอยู่ที่ K-Bike หนึ่งหกแปดนะฮะเข้ามาในซอย นิดเดียวนะฮะ เดี๋ยวผมปักแผนที่ไว้ให้นะฮะเข้ามาในซอยแป๊บเดียวโอเคสวยนะสวยสวย ลูกค้าเข้ามาแล้วนะ นะฮะร่มรื่นแบบนี้นะฮะเหมือนรีสอร์ทเลยนะฮะ เรียกได้ว่าเป็นรีสอร์ทจักรยานเลยนะฮะ K-Bike หนึ่งหกแปดนะฮะ ย้ายมาให้แล้วก็สามารถลูกค้าสามารถปั่นเลือกได้เลยนะฮะ มีสมาธิในการปั่นเงียบๆสบายๆนะเนี่ยมีลูกค้าเข้ามาแล้วนะจอดรถก็ง่ายนะนี่จอดรถสะดวกนะฮะมีลานจอดรถให้ หลังคาพร้อมนะฮะ ก็เข้ามาก็จอดรถนะฮะแล้วก็เข้ามาดูได้มีทั้ง ลองปั่นตรงเนี้ยตรงตรงเนี้ยได้เลยนะฮะปกติจะสามารถลองปั่นตรงลานนี้ได้เลยนะฮะ วันที่ปกตินะฮะอันนี้เอารถมาตั้งโชว์เพื่อถ่ายคลิปนะเนี่ยข้างในจะเป็น shop นะฮะอย่างนี้เลย นะฮะโอ้โหสุดยอดจริงสวยนะฮะ แอร์เย็นฉ่ำๆเลยนะฮะสบายๆแล้วก็แยกแยกโซนให้เลยนะมี special Dahon ด้วยนะโชว์รูม Dahon ต่างหาก นี่นะฮะ อยู่ที่ K-Bike หนึ่งหกแปดเดี๋ยวผมจะปักแผนที่ไว้ให้นะเข้ามาจากที่เดิมนิดเดียวนะฮะร้อยเมตร นะเข้ามาในซอยนะของเดิมอยู่ต้นซอยนะก็คือเข้ามานิดเดียวเองร้อยเมตรเอง นะก็เจอเลยนะฮะ สุดยอด นี่นะฮะ